โอเค สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่องของ เพจขานะครับ เพจขาอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับกล้องให้มันเตี้ยลงกว่านี้นิดนึงนะครับ โอเค เพจขา Safariland นะครับ เคลียร์ปืนให้ดูก่อนนะฮะ ไม่มีกระสุนนะครับ โอเคลั่นไกโอเค มาคุยกันนะครับ เพจขาของผมจะเป็นตัวใหญ่นะฮะเขาเรียก Flex Adapter นะครับ มันเป็นซีรีส์ของ หกศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็คือมันจะใหญ่ แล้วก็สามารถติดอุปกรณ์ได้ ตรงนี้ก็ติดได้นะครับ นี่นี่ตรงนี้ติดได้นะฮะ นี่จะติดแม็กหรือติด tourniquet ก็แล้วแต่นะครับ หรือจะทำแบบผมก็คือติด นี่ฮะ ลูกซองนะครับ กระสุนลูกซองนะครับ พอดีผมเป็นคนยิงลูกซองด้วย ก็จะใช้ตรงนี้นะครับ มือซ้ายมือขวาล้วงได้หมดนะฮะ ล้วงนะครับ ติดแน่นดีไม่หลุดนะครับ มือซ้ายล้วง มือขวาล้วงนะครับ มันก็จะแถมมาให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ สายรัดต้นขานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จะถอดซองออกมาก่อนนะครับ นี่เห็นนะ ผมติด คิว เอส ไปนะครับนะฮะข้อดีของเพลทขาเนี่ย โอ้ย ไม่ถึง <laughs> กล้องมันต่ำไม่พอนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันปรับได้สามระดับนะครับ อันนี้ระดับกลางนะครับ ระดับกลาง ระดับกลางก็คือระดับสอง สองนะครับ สองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเอ่อ mid rise หรือ low rise นะครับ ถ้าปรับลงไปอีกเนี่ยเป็น low rise เลย แล้วก็ถ้าขึ้นมาอีกก็คือ mid rise นะครับ เพราะว่าผมวัดแล้วก็ประมาณนี้ก็คือคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งนี่คือข้อดีของมันนะครับ ก็คือการที่มันสามารถปรับได้สามระดับนะครับ เรามีทั้ง mid rise และ low rise อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ แล้วแถมมีขั้นสองด้วยก็คือขั้นพิเศษที่ที่ไม่ได้เหมือนกับ low mid นะครับ มันก็จะแบบว่าให้ความรู้สึกของการชักออกจากซองที่ผมโอเคนะ ระดับระดับระดับสองเนี่ยผมโอเคมากเลยก็คือผมก็ลองดูว่าใช้ระดับสองแล้วเป็นยังไงนะครับผมลองใช้ดูแล้วมันก็โอเคนะครับถนัดเลยแหละ ถ้าเอาขึ้นมามันก็เหมือน mid rise อ่ะเออผมก็เลยก็เลยลองระดับนี้ดูนะครับ ซึ่งมันโอเคมากนะครับ ข้อดีของมันก็คือเพจขาเนี่ยคือมันจะไม่ไปเป็นภาระตรงเอวเรานะครับ เราใช้ mid rise หรือ low rise เนี่ยมันก็จะไปกดตรงเอวใช่ไหมไอ้ตรงแหลมๆมามันจะทิ่มตรงนี้ แต่เพจขาไม่ใช่แบบนั้นครับ เพจขามันเป็นทั้งเพจทั้งขาเลยแบบนี้นะครับ นี่ ผมคนขาใหญ่ด้วยมันก็ใส่ได้นะครับ นี่นะฮะข้อดีของมันนะครับ เห็นไหม ก็คือเรา ยืดขานั่งวิ่งได้สบายนะครับ มันจะไม่มีภาระมากดตรงเอวเรา ถ้าเป็น mid rise อ่ะมันจะมันจะตรงไปอย่างนี้ใช่ไหมตรงไปครับ ตรงไป แล้วเวลาเราเราเราก้าวขาหรือว่านั่งรถเห็นไหมสังเกต mid rise ไหมมันจะเป็นแบบนี้ฮะมือผมเนี่ยสมมติเป็น mid rise หรือว่า low rise นะครับ อันนี้คือข้อดีของเพจขานะครับ ก็คือเวลาเรานั่ง นอนยืนเดินมันสะดวกนะครับ มันสะดวกมากนะฮะ ซึ่งผมก็ชอบตัวนี้ เพราะว่าผมใช้ mid rise แล้วผมรู้สึกเจ็บนะครับ ซึ่งกรณีนี้ผมก็ไม่ได้ <laughs> อยากให้ <coughs> อยากให้ทุกคนเอ่อมาใช้นะครับ คือมันแล้วแต่บุคคลจริงๆ บางคนใช้ mid rise low rise แล้วจบก็มีนะครับ ก็ประหยัดไปแต่คนที่มันไม่จบหรือว่ารู้สึกไม่โอเคกับเอวด้านขวาเนี่ย เอ่อก็จะไปหาเพจขามาใช้เหมือนผมนะครับ ผมไม่โอเค เพราะว่าผมรู้สึกเจ็บนะครับ แล้วพอใช้มันก็โอเคดีมากเลยนะครับ มันดีมากจริง ๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่ต้องการให้ ให้อะไรมามากดกดตรงต้นขาหรือว่ากดตรงเอวนะฮะ อย่างหนึ่งก็คือข้อดีคือมันยืดหยุ่นได้นะครับ เห็นไหมมันยืดหยุ่นได้ เห็นไหมมันมันจะไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกแทงนะครับ แล้วเวลาผมนั่ง สมมติผมนั่งรถ เนี่ยสมมติผมนั่งรถเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย นะครับ ปืนเราก็จะอยู่เลยขึ้นมาอีกนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งที่สำคัญก็คือผมจะบิด ผมจะบิด เอ่อตัวเพจขามา ไปทางด้านซ้ายมือผมนิดหน่อยนะครับ จะเหมือนกับนักยิงปืนใน YouTube เอ่อพูดชื่อเลยแล้วกันก็คือ Mojo Milspec นะครับ คือเขาจะเลื่อนเพจขามาไว้ด้านหน้าหน่อยนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่า ตาหลักของผมเนี่ยคือตาซ้ายนะครับ เวลาผมชักปืนมาเนี่ย โอเค ปืนเคลียร์นะครับ เวลาผมชักปืนมาเนี่ย ผมก็จะเบี่ยงซ้ายนะครับ เบี่ยงไปทางซ้าย เบี่ยงปืนไปทางซ้าย ยื่นเอ่อเลื่อนแขนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ให้เข้าตาซ้ายผม เพราะผมเป็นคนถนัดมือขวา นะครับ ถนัดมือขวา แต่ตาหลักที่ใช้เล็งอยู่ทางซ้าย ผมก็เลยต้องเลื่อนปืนไปทางนี้ เพราะฉะนั้นการ ใช้เพจขาของผมเนี่ยก็เลยต้องเลื่อนเลื่อนออกมาหน่อยนะครับ เลื่อนออกมาฝั่งนี้นะฮะ สังเกตมันมันมันจะไม่ชิดเอวมากเห็นไหม อันนี้คือเส้นตะเข็บเอวนะครับ นี่ เส้นตะเข็บเอวของผมนะครับ นี่ แต่ผมเลื่อนไปข้างหน้านิดนึงนะครับ เพื่อเพราะว่ามันชักง่ายนะครับ เวลาผมจะเบี่ยงไปทางซ้ายเนี่ยมันจะง่าย เบี่ยงเข้าตาซ้ายผมนะครับ โอเค ประมาณนี้ มันจะพอดีเลยครับ นี่แหละครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม นักยิงปืนใน YouTube หลายๆคนเนี่ยเขาจะเลื่อนเพจขามาไว้ตรงนี้ เราสงสัยไหม บางคนนี่แบบว่าปืนอยู่ข้างหน้าเลยก็มีนะครับ ซึ่งมันเป็นความถนัดส่วนตัวนะครับ แล้วซึ่งพอลองใช้แล้วเออ มันช่วยได้จริง ๆนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยในกรณีที่ตาหลักอยู่ทางตาซ้ายนะครับ อ่ะแล้วก็ใช้ปืนมือขวานั่นแหละ มันเหมาะสมกับผมที่สุดเลยในในการ set up แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครสนใจนะครับ โอเค ราคามันอาจจะแรงหน่อย สีทรายมันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย สีดำเนี่ยยังลดอยู่ ไม่ใช่พูดพูดผิดครับ เออยังเป็นราคาเดิมอยู่คือที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ ไอ้พูดผิด โอ้ย พูดผิดครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย สีดำอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สีทรายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ สีดำยังไม่เพิ่มราคานะ ถ้าใครสนใจทักมาถามผมได้เลยนะครับ เพราะว่า บางคนถวิลหาความ ไม่เจ็บนะครับ ความไม่เจ็บเอว แล้วก็การรับน้ำหนัก ทางทางนี้ก็คือการกระจายน้ำหนัก อ่าไปทางขวาของเรานะครับ ก็คือเพจขาช่วยได้นะครับ โอเค เดี๋ยว ค่อยมาดูกันนะครับ ผมก็จะใช้เพจขานี่แหละประจำในการยิงนู่นนั่นนี่นะฮะ ผมจะดูความถนัดมันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนมาแล้วนะผมจะรู้สึกดีแค่ไหนนะครับ โอเคครับ แต่ ในเมื่อเพิ่งมาใช้ครั้งแรกแล้วรู้สึกดีก็ผมก็น่าน่าจะ work นะ น่าจะ work น่าจะ work โอเคครับ ขอบคุณมากครับ